ค่ะแอดมณีเดินมาเห็นชัดๆเลยนะคะ ที่องค์พระพุทธรูปนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่ท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะอ่าเดี๋ยวอ่ามาตามที่คุณแม่นะคะ เอฟ ซี นะคะ ที่รับชมนะคะอยู่ต่างประเทศประเทศเดนมาร์กนะคะ แม่บอกว่าให้แอดมินีนะคะมา อ่าส่งนะคะที่ ต้นจบกนะคะ ต้นจบกกกใหญ่ๆนะคะ แม่ว่านะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ค่ะแอดก็มาตามคำที่แม่บอกนะคะ แม่ก็ได้โชคได้ลาภจากกระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ ได้ตลอดได้ทุกงวดนะคะ ท่านผู้ชม ตามตัวเลขของพิทัศน์นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยว แอดมินีก็จะส่งให้แม่ดูนะคะ ที่ต้นจบกนะคะ แต่ว่าสะดุดตานะคะ ท่านผู้ชม เดินมาปุ๊บนะคะ เดินมาแล้วก็สะดุดตา นะคะ ตรงองค์พระพุทธรูปนะคะ เพราะว่าแอดก็ ส่วนมากก็จะเห็นถ้าถ้าเขาให้เห็น ถ้าท่านศักดิ์สิทธิ์ให้เห็นนะคะ ก็จะเห็นชัดๆนะคะ เห็นแวบเดียวนะคะ เห็นตรงนี้นะคะ เห็นตรงขานะคะ องค์พระพุทธรูปนะคะ อยู่ใต้ต้นจบกนะคะ เจ็ดศูนย์หนึ่ง หรือว่าเจ็ดหกหนึ่งนะคะ เดินมาแล้วก็เห็นเลยนะคะ ท่านผู้ชม ชัดมากแล้วก็ตัวเลขก็ใหญ่ด้วยนะคะ องค์พระพุทธรูปนะคะ นั่งสมาธินะคะ อยู่ใต้ต้นจบกนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะ ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนก็มีการ เทพื้นนะคะแอดมินีไม่ได้มานะคะ อ่ะมาวันนี้ก็สะดุดตานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเด้อนะคะ ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาที่ต้นจบกใหญ่นะคะ ที่ มีการขึ้นว่าวถวายให้กับหลวงปู่สวงนะคะ ตรงนี้นะคะ มีอายุหลายร้อยปี กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ ให้แม่รับชมนะคะ แม่บอกว่าให้ ถ่ายไปเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะดูในคลิปนะคะ หลวงปู่สวงนะคะ ก็ อาจจะให้เห็นนะคะ ให้เห็นตัวเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ รับชมทาง อ่า YouTube นะคะ แล้วก็ทางเพจนะคะ มีสองช่องทางนะคะ ติดตามรับชมนะคะ เพจ มณี channel นะคะ ช่อง YouTube มณี channel นะคะ แม่บอกว่าเวลาแอดมินีถ่ายอะไรลงไปนะคะก็จะเห็น ทุกครั้งเลยนะคะแม่บอกว่าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยว เมื่อกี้ก็ให้แม่นะคะแล้วก็ เอฟ ซี นะคะที่รับชมทาง YouTube ไปแล้วนะคะเดี๋ยวให้ อ่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะ ดูสถานที่นะคะ กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะตอนนี้ก็มีการเทพื้นลาดพื้นไปแล้วนะคะสวยงามนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะ ตามตัวเลขความฝันนะคะของพี่ทัศน์นะคะ ไม่รู้ว่า พี่ทัศน์ฝันดีหรือยังเนาะ นี่นะคะสถานที่นะคะท่านผู้ชม วางเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะไก่ เป็นสัญลักษณ์นะคะของหลวงปู่สวงนะคะ หลวงปู่สวงชอบเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่นะคะ แล้วก็ว่าวนะคะ สะดวกสบายแล้วนะคะทีนี้นะคะฝนตกมาก็ ทางก็ไม่แฉะนะคะเพราะว่าได้เทพื้นไปแล้วนะคะ โอ้เสียง เดินมาแล้วได้ยินเสียงผึ้งนะคะ ผึ้งก็อยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะอยู่ในตู้ลำโพงนู่นนะคะ ตั้งแต่วันบวงสรวงนู่นนะคะยังไม่ออกไปไหนนะคะ ตอนนี้ก็ ผึ้งก็ออกมาจากตู้ลำโพงนะคะเดี๋ยว สักพักนะคะก็จะเข้าไปคืนนะคะก็อยู่เป็นปีๆแล้วนะคะ ไม่กล้าเข้าไปเดี๋ยวผึ้งต่อยนะคะท่านผู้ชมเนาะ บริเวณนะคะ เดี๋ยวแอดจะสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมนะคะได้รับชมอีกที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ที่เห็น ตัวเลขนะคะที่องค์พระพุทธรูปนะคะนั่งสมาธินะคะเห็นชัดๆเลยนะคะ ค่ะให้ท่านผู้ชมนะคะส่งดูอีกครั้งหนึ่งอีกที่หนึ่งนะคะเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกแอดด้วยเด้อนะคะ เจ็ดศูนย์หนึ่งหรือหกศูนย์เหมือนหกอะนะคะ เจ็ดศูนย์งวดเมื่อกี้นะคะที่ออกไปเต็มๆศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะแต่ว่าอามาเห็นย้อนหลังนะคะ อามาวันนี้ในงวดสิบหกเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหกก็เห็นเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งหรือว่า เจ็ดหกหนึ่งก็ได้นะคะเพราะว่าศูนย์มันมี มันมีหางนิดๆเหมือนเลขหกอะนะคะ ชัดมากค่ะท่านผู้ชมเห็นต้นไหนก็ คอมเมนต์บอกแอดมินีด้วยเด้อนะคะ ตรงขาขององค์พระพุทธรูปนะคะ ค่ะนี่นะคะ ตามที่แอดมินีเห็นนะคะ ท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกนะคะ เจ็ดศูนย์หนึ่งแต่ว่าออกไปแล้วงวดเมื่อกี้นะคะ ถ้ามาเห็นงวด ที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะ เต็มๆนะคะ แต่ก็ยัง อ่าเลขศูนย์ก็เหมือนเลขหกเหมือนมีหางนะคะ หางตวัดนิดๆนะเหมือนเลขหกอะนะคะ ก็เลย อ่าให้ท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางนะคะเจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดหกหนึ่งนะคะ ค่ะท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้หลวงปู่สวงนะคะ ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนี้นะคะ ประทานโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รับชมเนาะช่องมณี channel นะคะ ทาง YouTube ทางเพจ นะคะ ขอให้โชคดีรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะคะ กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ แม้แต่พิทัศน์ก็ฝันแม่นนะคะ หลวงปู่นะคะ มาเข้าฝันบอกตลอดนะคะ หรือว่าเห็นที่ไหนตรงไหนนะคะ ก็ส่วนมากปู่ก็จะให้เป็นโชคลาภนะคะ ถ้ามีบุญนะคะ แต่ว่าเอสมณีก็ไม่ค่อยมีดวงทางนี้นะคะ ไม่มีเลยแหละค่ะท่านผู้ชมเนาะได้จากการงานเนาะได้นิดได้หน่อยก็ได้จากการงานนะคะ โชคลาภไม่มีนะคะ ก็เอสไม่มีก็แต่ว่าขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะเอสก็ดีใจแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะกระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ ก็จะมีผู้คนนะคะที่เดินทางมา ได้โชคได้รางวัลก็เดินทางมาแก้บนหรือว่ามาทำบุญแล้วก็ขอโชคนะคะ ขอลาภนะคะ รางวัลที่หนึ่งก็ได้ไปแล้วนะคะ เคยได้เคยมีคนได้ไปแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านนะคะ ให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งเด้อนะคะเนาะ ค่ะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกท่านแอดมินีก็หาแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะคะ ค่ะผิดถูกก็อย่าว่ากันก่อนแล้วกันเนาะค่ะเนาะค่ะ แอดก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ